xeen CF ครับ เลนส์ Carbon Fiber ตัวแรกของโลก สวัสดีครับ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะเอาเจ้าตัวนี้มาให้ดูกันนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมในกล่องสีดำคือ xeen CF นะครับ หรือเลนส์ที่ทำจาก Carbon Fiber ตัวแรกของโลกเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าการใช้ Carbon Fiber ในการผลิตอุปกรณ์ต่างๆ ของการถ่ายภาพเนี่ยคงหนีไม่พ้นขาตั้งกล้องนะครับ คือช่วยให้มันน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรง แต่ทีนี้เนี่ยเรียกว่าตัวนี้เป็นเลนส์ตัวแรกของโลกเลยครับที่เราเอา Carbon Fiber มาใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับว่าเจ้าตัว xeen CF หรือว่า xeen Carbon Fiber ตัวนี้เนี่ยในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง หน้าตาเป็นยังไง โอเคครับ หลังจากเราแกะกล่องกันมาแล้วนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมคือเจ้าตัวเลนส์ xeen Carbon Fiber หรือ xeen CF นั่นเองนะครับ โดยที่ xeen เองเนี่ยจะมีออกมาถือว่า xeen Carbon Fiber ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ สอง แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นตัว xeen ธรรมดา ซึ่งไม่ได้ผลิตจาก Carbon Fiber นะครับ อยู่ที่ด้านนี้ของผม ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ด้านนี้คือ xeen รุ่นปกติ อันนี้คือ xeen ที่เป็นรุ่น Carbon Fiber สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยคือขนาดที่เล็กลงและน้ำหนักที่เบาขึ้นอย่างชัดเจน เหตุผลหลักๆเลยนะครับที่เขาต้องผลิตตัว xeen Carbon Fiber ขึ้นมา เนื่องจากว่าโดยปัจจุบันเนี่ยครับอุปกรณ์ต่างๆในการถ่ายภาพหรือการถ่ายทำวิดีโอเนี่ยมีขนาดเล็กลงมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงมีการปรับให้อุปกรณ์หรือเลนส์เนี่ยมีความ balance หรือเหมาะกับตัว body ของกล้องมากขึ้น และสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น gimbal นะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งพัฒนาให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยคือบริษัทที่ผลิตเลนส์ส่วนใหญ่เนี่ยพยายามจะหาวัสดุหรือวัตถุดิบที่ทำให้เลนส์มีน้ำหนักเบาลง ถือว่า xeen เนี่ยครับเป็นตัวแรกของโลกที่ผลิตออกมาเป็น Carbon Fiber นะครับ อันนี้คือไซส์ของเลนส์ cinema โดยทั่วไปนะครับ จะเป็นไซส์นี้คือที่ diameter อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ มิลนะครับ แต่พอเราผลิตออกมาใหม่นะครับ เป็น xeen Carbon Fiber เนี่ย เราสามารถผลิตให้ด้านหน้าเลนส์เนี่ย diameter อยู่ที่ เก้าสิบห้า มิลเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อแรกที่สะดวกคือการหาอุปกรณ์ใส่เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ปกป้องหน้าเลนส์หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถหาได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เจ้าตัว xeen CF ตัวนี้นะครับเขาผลิตออกมาด้วยกันนะปัจจุบันนะครับ มีทั้งหมด ห้า ระยะด้วยกันนะครับ คือ สิบหก มิล ยี่สิบสี่ มิล สามสิบห้า มิล ห้าสิบ มิล แปดสิบห้า มิลด้วยกันนะครับ ซึ่ง ห้า ระยะนี้ครับรองรับการทำงานของงานวิดีโอหรืองาน cinema ได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ช่วง wide จนกระทั่งถึงช่วง teleport นะครับ เราสามารถรองรับกับค่ายกล้องนะครับในทุกๆค่ายเลยนะครับที่ต้องการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Sony นะครับ Canon Blackmagic นะครับหรือแม้กระทั่งกล้อง ARRI โดยทั่วไปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์การทำงานของช่างภาพมืออาชีพในงาน cinema ทั้งหมดเลย ข้อดีอีกอย่างเลยครับ ซึ่งสำคัญมากๆสำหรับการใช้เลนส์ cinema ตัวนี้คือเขามาพร้อมที่ T-stop ที่ หนึ่งจุดห้า เรียกได้ว่าเป็นเลนส์ที่มีความสว่างสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ หรือการที่ทำให้ ชัดลึกชัดตื้นมีความเด่นชัดเพิ่มขึ้นมาในงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้เก็บหมดนะครับเอาอยู่ที่สำคัญเลยนะครับเขามาพร้อม coating ตัวใหม่เรียกว่า X Coating นะครับซึ่งมันช่วยลดแสง flare จากการที่เราถ่ายย้อนแสงนะครับที่สำคัญเลยความคมชัดครับถ้าเราเทียบกับตัวอื่นในท้องตลาดแล้วเนี่ยความคมชัดของ xeen CF เนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับด้วยความที่อุปกรณ์ของการถ่ายวิดีโอมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง resolution ต่างๆเนี่ยก็ถูกพัฒนามาเช่นเดียวกันเลนส์ตัว xeen Carbon Fiber ตัวนี้หรือเลนส์ xeen CF ตัวนี้มีการออกแบบเซ็นเซอร์ให้สามารถรองรับการใช้งานหรือความละเอียดได้ถึง แปด เค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเวลาเราใช้งานกับกล้องสมัยใหม่แล้วจะเกิดความไม่คมชัดของภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดห่วงได้เลยครับเพราะตัวนี้สามารถรองรับได้ที่สำคัญนะครับการใช้งานสำหรับอุปกรณ์ cinema อื่นๆก็จะมีเฟืองของตัวสามารถเกี่ยวกับตัว follow focus ได้นะครับหรือเฟือง iris ต่างๆนะครับก็รองรับด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกับเลนส์ cinema ทั่วๆไปที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับและที่สำคัญนะครับด้วยความที่เขาออกแบบมาพวกตัวระยะวัดต่างๆนะครับหรือรูรับแสงต่างๆเนี่ยถ้าเราใช้งานในที่มืดเนี่ยตัวอักษรต่างๆเหล่านี้จะเรืองแสงขึ้นมาเหมือนเป็นลายน้ำนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเลนส์ตัว xeen Carbon Fiber หรือ xeen CF ตัวนี้เนี่ยออกแบบให้เป็นเลนส์ที่มีความสว่างสูงนะครับที่ T หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับใบเบรดนะครับซึ่งมีใบเบรดถึง สิบเอ็ด ใบด้วยกัน ดังนั้น bokeh ที่เกิดขึ้นจากใบเบรดที่ สิบเอ็ด ใบเนี่ยมีความกลมนะครับแล้วก็ให้ความนวลตามากๆ เพราะฉะนั้นในงานถ่ายวิดีโอนะครับเราจะสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวงานวิดีโอออกมาได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับจาก bokeh ต่างๆที่ตัวเลนส์สามารถผลิตให้ได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะมาลองเจ้าตัว xeen Carbon Fiber หรือ xeen CF ตัวนี้นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Camera Maker นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ xeen อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับแล้วรวมไปถึงการบริการหลังการขายต่างๆด้วยช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมครับง่ายๆเลยครับ ไลน์ Official Account นะครับพิมพ์ at Camera Maker นะครับเราก็จะเจอกันแล้วครับก็กดปุ่มเพื่อนๆแล้วก็แชทกันมาได้เลยนะครับหรือว่าจะติดต่อไปกันที่ Facebook Page นะครับ Camera Maker หรือว่าดูในเว็บไซต์ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คาเมร่าเมเกอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับบริเวณปุ่มล่างขวามือนะครับจะเป็นปุ่ม Live Chat ก็สามารถแชทเข้ามาคุยกับเราได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเอาตัว xeen CF เข้ามาให้ทุกคนลองดูกันเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเอาวิดีโอของตัว xeen CF ที่หลังจากถ่ายได้แล้วเนี่ยเป็นยังไงมาลองให้ดูกันนะครับยังไงฝากกดติดตามช่อง Camera Maker กันไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ